Oh, in the end.
One, two,
No eating air.
three.
No eating. No eating.
อันนี้กินด้วย ไม่กลัวคนเลยเฮ้ย ไม่กลัวเลย ไม่กลัวคนเลย เบิ่งเบิ่งอยู่ใกล้ขนาดนี้ว่าย่านเสยว่าจักจันบ้านนี่ไอ้นี่เลยโทรศัพท์ไปจอเนี่ยบ่ได้เลื่อนเขาไปได้นี่อืมอืม
Mama, again I eating.
ดกมากมันจะดกมากค่ะ
Mommy.
เอ๊ะโนโนใครเอาให้หนูนี่
Da da da.
อืมเขาเลิกโรงเรียนมานะคะ มี ลูกค้ามาเข้าใหม่เนาะซื้อซื้ออันของฝากมาให้อันตุนป๊าดกระดกกระเดี
Da da da.
ยแท้
Da da da.
มีสีนะคะ แล้วก็มีสีตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะโอ้เยอะแยะไปหมดเลยนี่โอ้ของหมักเขาเลยพูดอะอืมดีใจไหมไอขอบคุณเขายัง ขอบคุณเขายังอืมอืม is good เหรอ
No.
โอเค มาค่ะ ขนมปังนะคะ ขนมปังอบเสร็จใหม่ๆนะคะ มาดูความนุ่มนะคะ ข้างในเป็นไส้กรอกนะคะ โอ้ อย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ความนุ่มนะคะเออ นี่นะคะ โอ้ ร้อนๆเลยนะคะ เอา ไส้หมัก มาจ้ะ มาเบิ่งความนุ่มของขนมปังนะคะ กะ เอ้ย พอพันนี้นะจ๊ะ มาให้เบิ่งความนุ่มนะคะ เกิดมาชิ้นหนึ่ง อันนี้เอาเอาบริลาดก่อนนะคะ เพราะฝ่าวน้ำลุงนะคะ ก็เลยเอามาลาดข้างบนเนาะ นี่นะคะ นี่ความนุ่มนะคะ กด มาจ้า ยำขนมจีนนะคะ ผักทุกอย่างจากสวนเนาะ นี่ยำขนมจีนจ้ะ อันนี้พริกจากสวนนะคะ อันนี้ก็พริกเผ็ดด้วยค่ะ อันนี้ผักชีลาวนะคะ ผักปังนะคะ นี่ลวกแล้วนะคะ อันนี้ก็ถั่วจากสวนนะคะ ขนมจีนจากร้านอย่างเดียวเลยค่ะ ปลาร้าก็จะทำเองนะคะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะ ผู้ใดสิกินน้ำกันมาเด้อค่ะ บัดที่นี้